ขอเชิญผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย มาศึกษาพระเครื่องวัตถุโบราณที่เป็นมรดกอันล้ำค่าของชาวพุทธให้คงอยู่และสืบไป
รูปหล่อเหมือนหลวงพ่อเงิน ปี 15 พิมพ์คอแอล วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร สร้างโดยพระครูพิบูลธรรมเวท หรือหลวงพ่อเปลือง เจ้าอาวาส เพื่อหาปัจจัยมาบูรณะพระอุโบสถ มีพิธีพุทธาภิเษก 2 ครั้ง ครั้งแรกเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2515 ที่วัดสุทัศน์ กทม.ส่วนครั้งที่ 2 เมื่อวันที่ 30 มกราคม 2515 ที่วัดบางคลาน โคดใต้ฐานรูปหล่อเหมือนจึงมีเลขไทยปั๊มเป็นตัวเลข 14 และ 15 อยู่ในวงกลม ซึ่งติดเต็มบ้างไม่เต็มบ้าง หมายถึงการสร้างหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อเงิน คาบเกี่ยวกัน 2 ปี และไม่จำเป็นต้องมีโคดทุกองค์ ใต้ฐานองค์พระบรรจุเม็ดกริ่ง แบ่งเป็นเนื้ออัลปาก้าและเนื้อทองเหลือง แยกเป็นพิมพ์ คอแอล มือมีจุด มือเลข 8 และพิมพ์นับแบงค์ พิมพ์ที่นิยมที่สุดคือพิมพ์คอแอล ซึ่งมีเนื้ออัลปาก้าและเนื้อทองเหลือง ที่คอด้านขวาของหลวงพ่อมีเส้นลากลงมาเป็นตัวแอลตัวใหญ่ เนื่องจากเป็นพิมพ์ปั๊มจึงมีการแต่งรอยตะเข็บข้างด้วยตะไบให้รอยหายไป รูปหล่อเหมือนหลวงพ่อเงิน ปี 15 มีราคาแพงองค์หนึ่ง โดยเฉพาะออกที่วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตร ด้านพุทธคุณ เมตตามหานิยม แคล้วคลาด ขอขอบคุณท่านผู้ชมพระเครื่องพระบูชาไทย พบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณผู้สนับสนุนน้ำ 8.5 นาโน อัลคราดริงก์ น้ำด่างโครงสร้างบริสุทธิ์โมเลกุลขนาดเล็ก H3O2 ดื่มง่ายเพื่อสุขภาพที่ดีเทคโนโลยีจากญี่ปุ่น